ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ห้องนอน ซึ่งห้องนอนนี้เราจะ spoil แค่ข้างเดียว <laughs> ทุกคนก็จะเห็นแค่ข้างเดียวเท่านั้น เราไม่ให้ทุกคนเห็นไปมากกว่านี้ เป็นการ spoil เล็กๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ build in แล้วก็วิดีโอเต็มๆในคลิปหน้าๆแล้วกันเนาะ คลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปทำเก้าอี้ม้านั่งค่ะ ไปเริ่มที่วิธีการออกแบบก่อนนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่เรียกว่าอ้อใช้ออกแบบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์หรือว่าดีไซน์บ้านอะไรอย่างเงี้ย อ้อเริ่มมาจากตัวโปรแกรมตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วจะบอกว่ามันฟรีนะคะ พวกเครื่องมือนะคะ จะอธิบายแบบบางตัวที่ได้ใช้บ่อยที่สุดนะคะ อย่างเช่น rectangle ตัวเนี้ย เราจะต้องวัดมาจากตัววัสดุที่มีนะคะ ก็คือตัวไม้ระแนง อ้อก็ไปดูแล้วว่าตัว dimension ของไม้ระแนงเนี่ย มีความกว้าง ยาวหนาของไม้เท่าไหร่นะคะ เราก็จะวัดจากตรงนั้นไปเนาะ ตรงนี้อ้อจะทำการ flip นะคะ ให้มันออยู่ในแนวระนาบที่เราต้องการ มันจะมีการทำให้หมุนไปเลื่อนได้ แล้วก็ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย โอเค ซึ่งตอนนี้นะคะ เราจะขยับให้มันเป็น เก้าสิบ องศาแบบที่ฟลิปลง เพื่อที่ว่าจะให้ไม้เนี่ยเป็นแนวนอน แต่ว่าหันหน้าไม้ตั้งขึ้น คราวนี้เราจะไปทำม้านั่งในส่วนของไม้สั้นนะคะ ซึ่งการออกแบบแบบนี้เนี่ยไปดูงานฝรั่งมาแหละ เขาจะใช้วิธีการไม้ขัดไม้นะคะ คือวิธีการที่เอาไม้แผ่นยาวสุดเนี่ยรองด้วยไม้แผ่นสั้น ซึ่งขาความยาวของไม้เนี่ยมันก็จะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขนาดแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงทำขัดกันแบบนั้น ก็คือเพื่อความแข็งแรงนั่นแหละ อ้อตอบให้เลยว่ามันจะแข็งแรงมากๆ เพราะว่ามันเป็นวิธีการเรียงไม้มาแล้วเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าจะแข็งแรงไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีการให้มันแน่นอะหมายถึงว่าทั้งเราจะเอาไปประกอบยังไงด้วยอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไทยวัสดุนะคะ อ้อไปเลือกไม้แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่อ้อไปนะคะ ไปเจอไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้บันไดอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนสามารถไปเลือกลายเลือกเป็นไม้ประเภทไหน สามารถออเดอร์ แล้วอ้อจะบอกเลยว่าตอนนี้อ้อออเดอร์ Delivery นะคะ แบบง่ายมาก เพราะว่าเขามาส่งให้ถึงบ้าน แล้วก็บางช่วงที่มีคูปองเราก็จะได้รับส่วนลดในการที่ลดค่าขนส่งไปได้อีกนะคะ แม่จะตัดเองจ้ะ จะตัดด้วยกีตาร์นี่แหละ จะตัดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอบคุณมากค่ะ เลย ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ทุกคนมาช่วย ช่วยกันทุกคนเลย และนี่คือสาธิต <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะลองกันทุกคน <laughs> เยี่ยมเลย ขอบคุณมากค่ะ เย้ได้ไม้แล้ว Very good job วันนี้เป็นวันที่ very good job ดีมาก ดูสิฉันได้อะไร ฉันได้ไม้ทำเอ่อ เก้าอี้ เดี๋ยวลองดูว่าอ้อจะสามารถทำเก้าอี้มานั่งได้กี่ตัว เยี่ยม วันนี้ดีมาก ขับไม่หลง ไม่มีอะไรแบบพลาดเลย คือค่าทางด่วนก็ไม่เสีย หมายถึงว่าไม่เสียเยอะเท่าแต่ก่อน โอเค คือการหลงมันเป็นแบบ experience so you learn from the experience อย่างวันนี้เราก็มาทำการวัดนะคะ พอเราออกแบบมาได้แล้วเนี่ย เราก็ทำการร่างนะคะ ตรงนี้ไซส์ที่เราเห็นนะคะ ก็คือไม้เนี่ยอ้อจะทำให้มีความยาวทั้งหมด สาม ระดับนะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นตัวแรกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกอย่างเป็นเซนติเมตรเนาะ ตัวแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตัวที่สอง สี่สิบ เซนติเมตร ตัวที่สาม สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งความหนาของไม้เนี่ย มันเป็นความหนามาตรฐานของไม้อยู่แล้ว ความหนามาตรฐานของไม้ตรงเนี้ย หมายถึงว่าความกว้างของไม้อะค่ะ จะอยู่ที่ เก้าจุดหก เซนติเมตรนะคะในการไปครั้งนี้อ้อได้มานั่งมาทั้งหมด สอง ตัว เดี๋ยวไปดูกันว่าทำได้ยังไงอันนี้นะคะเราก็ไปทำการตัดไม้ตามที่เราล่างไว้อะเนาะอ้อจะบอกว่าพวกอุปกรณ์นะคะที่อ้อมีอยู่แล้ว ทุกคนสามารถซื้อได้ตามลิงก์ข้างล่างนะคะ อาจจะมีส่วนลดเป็นคูปองข้างล่างไว้ให้ด้วยนะคะ ลอง search ลองแบบว่าไปดูข้างล่างกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราซื้อของถ้ามีคูปองลดเข้าไปอีกเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ต้องเดินทางออกจากบ้านแถมไม่ต้องโดนค่าขนส่งด้วยนะคะ ก็ลองไปดูลิงก์ข้างล่างกันนะคะโอเค วันนี้เราจะมาเริ่มประกอบ เพราะว่าไม้เราพร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไม้ยาว แต่อันนี้คือหนึ่งชุดนะคะ ต่อหนึ่งตัว ตัวที่สอง มาดูว่ามันจะรอดไหม เพราะว่าไม้ที่เอามาทั้งหมดมัน มันได้เท่านี้ แล้วก็ไอ้ตัวนั้นอีกที่เหลือ ซึ่งเรามาดูตามแบบ โอเค ก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบจากด้านหน้าจะให้เห็นเป็น คือถ้าสมมติว่าเอาตัวนี้ออกใช่ไหม คือเราจะให้ตัวนี้เป็นตัวรับ เห็นไหมอะ เงาเงา อ่า ตัวนี้แล้วตัวนี้ไม้สั้น แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ยาว แต่อันดับแรกเราจะเอาไม้ตัวนี้มาประกอบกันก่อน โอเค มาค่ะถึงวิธีการทำนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มันไม่ยากเลยหลังจากเตรียมวัสดุทุกอย่างไว้หมดแล้วเนี่ย ตามที่เราออกแบบไว้ได้เลย ก็คือเอาไม้มาซ้อนไม้ ก่อนที่จะซ้อนขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็คืออ้อจะทำการใช้กาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นกาว สาม เอ็ม ซึ่งใช้เฉพาะในงานไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้มีความเหนียวมากขึ้น แล้วก็ยิงด้วยตะปูปืนนะคะ ซ้ำเข้าไปอีกทีนึง แล้วหลังจากนั้นอ้อก็จะใช้น็อตเข้าไปอีกทีนึง นี่เป็นสูตรของอ้อเลยทุกครั้งที่ทำงานไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำตามออกแบบมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเสร็จแล้ว อย่างเท่สิบ ดูจากเบาะนะ เนี่ยเวลาเบาะมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ คือ คือก้นคนนั่งพอดี แต่ว่ามันก็โอเคแล้วเนี่ยนั่งได้ แล้วอีชั้นนั่งคือเหมือนสามที่นั่งอะนึกออกปะ ไฮยายาโอ้ happy มาก Oh my god this looks so cool happy จังเลยอะนี่คือมีเหลือไม้ที่จะเอาไปทำตัวที่สองได้อะเดี๋ยวเฉลยนะว่าซื้อมาทั้งหมดกี่บาทไม้ แล้วก็ budget ในการทำมานั่งที่นั่งสามคนนั่งได้เพราะว่ามันกว้าง เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรค่ะ Are you believe it or not? <laughs> Are you proud with your Are you proud with your wife?
Very far away, cannot see. Seems like you buy up close. I miss you.
But still okay, right?
โอเค ก็คือราคาทั้งหมด สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทสำหรับม้านั่ง สอง ตัว ซึ่ง DIY ด้วยตัวเองนะคะ อุปกรณ์บางอย่างที่ทุกคนยังไม่มีอาจจะไปซื้อหาเพิ่มกันนะคะ แต่ว่าบอกไว้เลยว่าถ้าเรา DIY เองอะของพวกนี้มันสามารถใช้ใน long term แล้วก็สามารถใช้ reuse อะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อต่อโปรเจกต์จริงๆอะก็คืออย่างที่อ้อบอกอย่างม้านั่งสองตัวเนี้ยแล้วอ้อยังมีไม้เหลือด้วยนะ แบบเป็นเล็กๆน้อยๆอาจจะเอาไปทำแบบเป็นกล่องอะไรพวกเนี้ยโอเค ก็ Happy Weekend นะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย